ช่วงร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
เฮียซ้งตีตายวันนี้พ่อลูกเล่งหงครับยังคงแนะนำร้านอร่อยเช่นเคยเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ
ตีตาย ครับ
ที่สำคัญวันนี้ใครที่กำลังจะหาธุรกิจนะครับเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ราเมงนะ
อืม
ผมแนะนำร้านนี้เลยครับซามูไรราเมงครับผม
ครับผม
มีถึงยี่สิบสี่สาขาละวันนี้เราอยู่ที่นี่ครับสาขาทับช้างครับ
ครับ
ตั้งอยู่ที่ข้างบิ๊กซีมินิซอยนักกีฬาแหลมทองสี่สิบนั่นเองครับผม
ครับผม
ร้านก็เปิดทุกวันตั้งแต่เที่ยงถึงห้าทุ่มครึ่งเลยนะครับนิก
ร้านนี้นะฮะเริ่มต้นมาจากที่ทางร้านเนี่ยอยากทำราเมงครับที่ราคาเนี่ยจับต้องได้ฮะแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายนั่นเองฮะแต่ก็ยังคงต้องมีความเป็นต้นตำรับจากญี่ปุ่นนั่นเองนะฮะจึงได้พัฒนาสูตรร่วมกับโรงงานที่ทำซุปที่ญี่ปุ่นครับเพื่อทำให้สูตรเนี่ยลงตัวครับแบบต้นตำรับแท้ๆเลยแต่อยู่ในราคาที่สัมผัสได้
ไปรู้จักกับเมนูแรกของร้านเขาเลยครับขายดีมากๆครับกับเมนูที่ชื่อว่าโชยุราเมงนั่นเองครับผม
นี่เลยฮะ
รูปแบบของเมนูนี้นั่นก็คือเส้นใหญ่เด้งนะครับหนึบตามสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับ
ครับ
กับซุปโชยุญี่ปุ่นที่หวานเค็มกำลังดีครับเนื้อหมูมันน้อยทานคู่กับไข่ยางมะตูมและเครื่องเคียงเป็นผักต่างๆบอกเลยว่าอร่อยมากๆ
ชามนี้ราคาถูกมากเลยห้าสิบกว่าบาทเองบัส
ห้าสิบเก้าบาท
ใช่
เฮ้ยผมรู้ได้ไงวะ <laughs> นี่ผมถามเขามา
ถามเขาไงเออ
<laughs> ไปที่เมนูที่สองครับเมนูราเมงต้มยำครับผม
ครับผมนะฮะเมนูนี้ครับเป็นเส้นเด้งนะฮะซุปต้มยำเนี่ยที่ปรุงมาครับมีทั้งเปรี้ยวเผ็ดแซ่บแบบไทยครับกลิ่นเครื่องต้มยำเนี่ยชัดเจนมากๆเลยล่ะครับ อืมเป็นรสชาติต้มยำแบบเปรี้ยวนำนะ
เปรี้ยวนำ
แล้วก็มีความแซ่บเหมือนต้มแซ่บต้มเล้งอะไรพวกนั้น
ใช่เหมือนเหมือนต้มน้ำใสอะต้มแซ่บใสอะ
ใช่
อืม
เส้นนี้ไม่ต้องพูดถึงก็คือเป็นเส้นหนึบอยู่แล้วความนุ่มนี่ได้เลย หมูก็จัดเต็มมากอร่อยฮะ
อืมไม่เคยกินราเมงรสชาตินี้นะ
อืมห้าสิบเก้าบาททำได้ยังไง
ทำได้ยังไง
อร่อยมากรสชาติเมนูต่อไปครับชื่อว่าซารุราเมงนั่นเอ
นี่
งนี่เลยฮะโอ้โห
เป็นซุปซาลุแบบเปรี้ยวนะนิก
อ่าเปรี้ยวเค็มหวานลงตัวทานคู่กับวาซาบิและต้นหอมครับ
อ่า อ่า
ปรับสูตรให้เข้ากับคนไทยได้แล้วนะฮะสำหรับคนอิสลามทานได้
อ๋อเหรออิสลามก็ทานได้
ใช่ เฮ้ยอร่อยมากเลยอันนี้
ชอบ
อันนี้เส้นเขาหนึบจริงนะ
อยากจะให้ดูเรื่องเส้น เส้นเขานี่นะครับอวบอัน กินแล้วหนึบหนับ
เออ น้ำซุปก็ดี
อืม
เส้นก็ดี
อือหือ
เส้นเหนียวมากนะเหนียวหนึบแบบกำลังดีเลย
เหนียวนุ่ม ดีมาก
นิกชอบมากเลยนะมี texture ให้ได้เคี้ยวตัวน้ำซุปเนี่ยกลมกล่อมดีตามรสชาติเขาอย่างที่บอก
รา
อร่อย
ราคาห้าสิบบาทเมนูนี้ อิสลามทานได้นะครับผมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับท่านผู้ชมครับรอชมเมนูต่อไปเพราะว่าเราจะบอกคุณว่ามาที่ร้านแห่งนี้ต้องสั่งเมนูอะไรมากินไม่งั้นเฮียซ้งตี
ตีตา
กลับมาอร่อยกันต่อกับช่วงเฮียซ้งตีตายครับวันนี้พ่อลูกเล่งหงครับยังคงแนะนำร้านอร่อยเช่นเคยครับ
ตาย ครับ
และสัปดาห์นี้ครับผมแนะนำหนึ่งร้านราเมงที่เป็นเฟรนไชส์
ครับ
ที่ใครกำลังหาธุรกิจทำนะ
ครับ
เฟรนไชส์ของราเมงร้านนี้เริ่มต้นแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาทคุณก็เป็นเจ้าของธุรกิจได้แล้ว
ซามูไรราเมงนั่นเองนะครับ
ครับแล้ววันนี้เราอยู่ที่ซามูไรราเมงสาขาทับช้างนิก
ใช่ฮะ
ร้านเขาเปิดกี่โมงครับผม
ตั้งแต่เที่ยงจนถึงห้าทุ่มครึ่งครับตั้งอยู่ข้างๆบิ๊กซีมินิซอยนักกีฬาแหลมทองสี่สิบครับผมและนี่ก็มีโปรแกรมดีๆมาแจกแฟนคลับนิกทุกสัปดาห์เลยนะป๊าได้ไปใช้แบบฟรีๆเลยจาก Princess Wellness Center สาขาทาวน์อินทาวน์ครับผู้ให้บริการด้านความงามกว่าสามสิบปีครับท้ายเบรกนี้นะฮะนิกจะมีโปรแกรมให้คุณผู้ชมได้ตามไปใช้แบบฟรีๆที่ Princess Wellness Center สาขาทาวน์อินทาวน์ครับ
และถ้ามาที่ร้านแห่งนี้ต้องสั่งเมนูทงคตสึราเมงมากินให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
เป็นน้ำซุปกระดูกหมูเข้มข้นครับที่ใช้เวลาเคี่ยวกว่าสิบชั่วโมงมากับหมูชาชูที่มันน้อยครับแล้วก็มีไข่ยางมะตูมครับแล้วก็จะมีหั่นกะหล่ำปีหวานๆมาให้ด้วยครับป้า
อืม
โหเข้มข้น
เส้นอร่อย
อืม
ชาชูอร่อย
อืม
น้ำซุปอร่อยมาก
โอ้โห
กับราคาห้าสิบเก้าบาทนะท่านผู้ชม คุ้มมาก
นี่ชอบร้านนี้นะตรงที่วันนี้มากินเมนูนี้สิ่งที่ชอบคือชอบตรงกะหล่ำปี
อืม
คือผักเนี่ยพอเขาเปลี่ยนเป็นกะหล่ำปีเนี่ยมันดูทานได้ง่าย
ใช่แล้ว
แล้วก็ดูสะอาดมากๆเลย
ใครๆก็ชอบ
ใช่ดีมากเลยน้องๆหนูๆเขาได้ทานได้
อืม
นะฮะรวมถึงน้ำซุปเข้มข้นจริงเรื่องเส้นนี่ไม่ต้องบอกเลยนะฮะว่าเราชมมาแต่ชามแรกยันชามนี้ก็ยังมีความ
อืม
นุ่ม
อืม
หนึบหนับแบบที่บอกจริงๆนะอร่อยมาก
ใช่ ที่สำคัญใครที่สนใจจะมองหาธุรกิจอยู่วันนี้แนะนำเลยซาบูไรราเมง
ใช่ ครับ
เริ่มต้นแค่ ส หมื่นเก้าพัน บาท
ใช่ฮะ
คุณก็เป็นเจ้าของธุรกิจได้
ครับ
ตอนนี้มี ยี่สิบสี่ สาขาการันตีความสำเร็จอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ใครสนใจติดต่อเขาเข้ามาได้เลยนะครับ
ครับผม
ที่สำคัญครับมาที่ร้านแห่งนี้ต้องสั่งเมนูนี้มากินให้ได้ ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายกับเมนูที่ชื่อว่าทงคตสึราเมงครับผม
ตีตาย อิ่มอร่อยกันไปแล้วนะฮะ ก็ต้องมีคอร์สดีๆ มาฝากเหมือนเดิมนะฮะ จากผู้ใหญ่ใจดีคนเดิมครับ Princess Wellness Center สาขาทาวน์อินทาวน์ครับ ผู้ให้บริการด้านความงามกว่า สามสิบ ปี กับโปรแกรมฟื้นฟูร่างกาย Oxygen Therapy นั่นเองนะครับสำหรับผู้โชคดีครับ สิบ ท่านแรกนะฮะ ทดลองไปใช้คอร์สแบบฟรีๆเลยครับ สอบถามเพิ่มเติม หรือว่าจองคอร์สนะฮะ ได้ที่ ไลน์ แอดครับ at around the world ครับ หรือสแกน คิว อาร์ code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้ก็ได้นะครับ สามารถใช้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรนะครับมีทั้งแบบสูตร original และขิงผงสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลนะครับสามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยแผนกชากาแฟ Shopee Lazada search ไปที่ Herbal House Underscore Official สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดครับ at Herbal House TikTok search ไปเลยครับ Herbal House ก็สั่งซื้อได้นะครับอร่อยขนาดนี้ครับพ่อลูกเล้งของขอมอบป้ายการันตีความอร่อยร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
เมนูหลากหลายอาหารคุณภาพดี ทางรายการเนี่ยก็ต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยนะฮะ และถ้าเห็นป้ายเฮียซ้งตีตายแปะอยู่ที่ไหน อย่าลืมเข้าไปลิ้มลองความอร่อยกันให้ได้ ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายนะครับ
กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world.